สกรีนเสื้อครับผมเป็นผ้าชิ้นครับ วันนี้เป็นผ้าชิ้นหลังครับผม สกรีน2สี2 box ครับ สกรีนสีน้ำเงินแล้วก็สกรีนสีส้มครับผม2สีครับ เป็นลายสี่เหลี่ยมครับผมสี่เหลี่ยมใหญ่ๆออเดอร์ของลูกค้าชาวญี่ปุ่นครับ ให้ดูใกล้ๆครับผม คือเป็นสีที่2คือเสร็จแล้วครับ สีแรกคือเป็นจุดครับสกรีนสีแรกไปก่อนสีที่2นี่ก็ เสร็จแล้วครับประมาณนี้ครับ ลายนี้ก็ลูกค้าสั่งรีพีทอีกเหมือนเดิมครับผม เป็นลายเก่าครับผม ลูกค้าสั่งรีพีทอีกจัดให้เขาครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เหมือนกันไปหมดเลยครับผม อันนี้ไม่ถือว่ายากครับ เป็นผ้าชิ้นหลังครับผม ชิ้นหน้าจะสกรีนโลโก้ครับ กินเสร็จแล้วเราก็ตากไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นก็เก็บไป เย็บได้ครับผม ไปเย็บใส่ชิ้นหน้าได้ครับ ครับก็ขอขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ครับผม